สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ ติเลอมันยิงสวยจิ้งจอกบุกขย้ำผึ้งพิฆาต2-1 เลสเตอร์ซิตี้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 9 ของฤดูกาลบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่สนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม ก่อนลงสนามเลสเตอร์มี 11 คะแนนจาก 8 นัด อยู่อันดับที่ 12 ด้านเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดมี 12 คะแนนจาก 8 นัด อยู่อันดับที่ 11 เบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่มีมาร์ค อัลไบรตันที่ได้รับบาดเจ็บเป็นรายล่าสุดต้องพักราว 2-3 สัปดาห์ ส่วนวิลเฟรด เอ็นดิดี้มิดฟิลด์ตัวรับคนสำคัญของทีมยังคงต้องพักรักษาตัวต่อไปเช่นเดียวกับเจมส์จัสตินและเวสลีย์ โฟฟาน่า รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิลเซนเตอร์แบ็ก3คนดานิเอล อามาตี้ จอห์นนี่แวน ช็อกราซูยุนชู ฟูลแบ็กฝั่งขวาริคาโด เปร่า ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายทีโมธีกัสตาน มิดฟิลด์คู่กลางยูริติลมันเล่นร่วมกับบูบาการีซูมาเร่ เจมส์แมดิสันเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก โดยมีเจมี่วาร์ดี้และเคเลชีอิเฮเนโชเป็นคู่ศูนย์หน้า ช่วงต้นครึ่งแรกเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดบุกอย่างหนัก แต่กลายเป็นเลสเตอร์ที่ได้ประตูออกนำไปก่อนจากจังหวะลูกฟรีคิกของเจมส์แมดิสันเปิดโค้งเข้าไปในเขตโทษกองหลังเบรนท์ฟอร์ดเคลียร์บอลไม่ขาดยูริติลมันไม่จับบอลยิงทันทีบอลเข้าประตูไปอย่างสุดสวยในนาทีที่ 14 เกมครึ่งแรกเป็นของเจ้าบ้านสถิติดีกว่าชัดเจน แต่ยังเจาะประตูเลสเตอร์ไม่ได้ จบครึ่งแรกเลสเตอร์นำอยู่1-0 ครึ่งหลังโรเจอร์เปลี่ยนเอาเพชรดาก้าลงมาเล่นแทนเจมี่วาร์ดี้ที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าบ้านมาตีเสมอได้เมื่อเวลาผ่านไป1ชั่วโมงพอดี เมื่อมาเซียสซังกาโยเกเซนขึ้นไปโขกเช็ดลูกเตะมุมเข้าไปอย่างสุดสวย เสมอกันแล้ว1-1 เลสเตอร์มาขึ้นนำอีกครั้งจากจังหวะสวนกลับเมื่อแคปเปอร์ชไมเคิลคว้างบอลยาวไปให้เอเฮนเนโชจ่ายต่อให้เพชรดาก้าพาบอลหลุดเดียวเข้าหาประตูและจ่ายมาตรงกลางโล่งๆให้กับเจมส์แมดิสันยิงเข้าไปง่ายๆเลสเตอร์หนีไปเป็น2-1 ในนาทีที่ 74 เวลาที่เหลือเลสเตอร์รักษาสกอร์นำเน้นตั้งรับแล้วลุ้นจากจังหวะโต้กลับจบเกมเลสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1 เลสเตอร์มี 14 คะแนนจาก 9 นัดอยู่ในอันดับที่ 9 ของตาราง โปรแกรมนัดต่อไปจะเปิดบ้านพบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 4 คืนวันพุธที่ 27 ตุลาคม 2564 เวลา 01:45 ตามเวลาประเทศไทย นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราบุกไปเอาชนะทีมเบรนท์ฟอร์ดถึงถิ่นเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม2-1 เป็นการเก็บชัยชนะ 3 นัดติดต่อกันในการทำทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ซึ่งเป็นการนำมาซึ่งขวัญกำลังใจให้กับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านอีกด้วย วาร์ดี้เจ็บสังเวย 3 แต้ม โรเจอร์รับเบรนท์ฟอร์ดยอดเยี่ยม นักเตะหมายเลข 9รู้สึกบางอย่างที่หัวเข่าในการวอร์มอัพก่อนเกมแต่ยังคงได้ลงเล่นต่อไปโดยได้สัมผัสบอลเพียงแค่ 6 ครั้งก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวโดยเพชรดาก้าในช่วงเวลานั้นเจมี่วาร์ดี้จะได้รับการประเมินหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยการบาดเจ็บระหว่างเกมที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1 และจบเกมเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเปิดเผยว่าวาร์ดี้รู้สึกบางอย่างที่หัวเข่าระหว่างการวอร์มอัพแต่ยังมุ่งมั่นที่จะเล่นต่อไป ผู้จัดการทีมรู้สึกว่าเขาเคลื่อนไหวไม่เป็นธรรมชาติดังนั้นจึงทำการเปลี่ยนแปลงแท็กติก เบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมกล่าวว่าเขารู้สึกบางอย่างในการวอร์มอัพร่างกายบางอย่างที่หัวเข่าแต่เขายังรู้สึกโอเคที่จะลองเล่นดู คุณจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้คล่องแคล่วหรือเคลื่อนที่ได้อย่างปกติดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่จะเสี่ยงต่อไปเราเลยให้เวลาเขาออกมาพักก่อนเวลาและส่งเพซันดาก้าลงไปเล่นแทนเราจะดูกันอีกทีในวันนี้ว่าอาการบาดเจ็บของวาร์ดี้จะเป็นเช่นไร เลสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะคู่แข่งได้โดยไม่ได้มีส่วนร่วมของนักเตะหมายเลข 9จากการยิงสุดสวยในครึ่งแรกของยูริ ติเลมันส่งพวกเขาได้เปรียบในช่วงพักครึ่งแม้จะโดนซังก้าโหม่งประตูตีเสมอกับทีมเจ้าบ้านแต่เลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้ประตูชัยจากการที่ตัวสำรองอย่างเพซันดาก้าผ่านบอลใส่พานให้กับเจมส์แมดิสันยิงเข้าไปอย่างง่ายๆ แบรนท์ฟอร์ดรู้สึกว่าการเจอกับเลสเตอร์นั้นยากมากโดยที่พวกเขาไม่ได้แต้มแม้แต่แต้มเดียวและโรเจอร์ยอมรับว่ามันเป็นฟอร์มการเล่นที่เหนื่อยและยากมากในเกมนี้ โรเจอร์กล่าวว่ามันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจากการเดินทางที่ยาวนานในสัปดาห์นี้มันเป็นสถานที่ที่ยากมากที่จะเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งของโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จากฟอร์มในนัดนี้ของเลสเตอร์ซิตี้อาจเกิดจากความสดของนักเตะขาดหายไปซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้แต่เราได้สร้างช่วงเวลาแห่งคุณภาพและความยืดหยุ่นทางจิตใจที่อยู่ที่นั่นและนั่นเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเจมี่วาร์ดี้และการออกมายอมรับของเบรนแดน โรเจอร์ว่าทีมเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่แข็งแกร่งและยากมากที่จะเอาชนะได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้บินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้สวัสดีครับ
좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습.